ครับสวัสดีครับก้องพาราไวท์เมืองเลยครับผม วันนี้ก็มายอดกดนะครับเนาะ ยอดกด อย่างซองมีดครับ ซองมีด ซองมีดนะครับเนาะ ได้เต็มถ้วยแล้วครับ อย่างซองมีด นี่ครับ ผลผลิตได้จากพาราไวท์ครับ เป็น ปุ๋ยน้ำเนาะครับเนาะพาราไวท์บ่เป็นยาเร่ง ครับ เป็นธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมครับ ยอดกดเสร็จแล้วครับ เต็มครับผม นี่ก็เต็มนะครับเนาะ ซองมีดครับ ออกดี สุดยอดอีหลี นี่ครับ เนี่ยอย่างงามครับ ผลผลิตที่ได้จากพาราไวท์นะครับเนาะได้จากพาราไวท์ซองมีดนะครับเนาะ อันนี้มีดที่ซองครับอันนี้มีดแรกมีดเดียวนะครับเนาะน้ำยางเขา ก็มีน้ำเลี้ยงนะครับเนาะแข็งครับเด้งดึงดึงเลย ครับผมแน่นเปี้ยครับ สุดยอดครับพาราไวท์